มาแล้วจ้าเฮ้ยกูเก็บไฟฉายก่อนไม่เอา
<laughs>
เอ้ย
เฮ้ยการอัปเดตมาแล้ว
อากาศเหรอ
ไอ้ สิบเมษายนฟ้องไปปะ
ไปดิ
ไปอะ
ที่ไหนอะ
บอพอไผ่โฮมไผ่โฮม ที่มึงเบี้ยวคราวที่แล้ว
กูไม่ได้เบี้ยวกูก็บอกอยู่กูไม่ได้ไป
มึงเบี้ยวกู
แล้วกูเบี้ยวมึงตอนไหน
ก็มึงบอกว่าถ้าออกตังค์ให้มึงจะไป
แล้วมึงออกให้กูปะล่ะ
มึงไม่เห็นไปเลย ออก
ขี่โม้หาย
กูจ่ายเผื่อมึงด้วย
ขี่โม้ไอ้เหี้ย
ถ่ายสตอรี่เมื่อวานกูรอทนละ
โอ้เดี๋ยวมาเจอเจอ
เฮียบอสไทย
กูชอบมาม่าคลายวะเพื่อน
เฮ้ยมันไม่แรปป่ะมันไม่แรปป่ะเข้าใจไหม
มันร้องดี
เออ
แม่ร้องไห้
มามาคลาย
นอนตัวเดียว
แบะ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 จับได้ เล่นตัวเหี้ย
โอ้ยเจอหน้ากันแล้ว
เอ้ย เบอร์สิบหก
รั
คาฮาปะเนี่ย
น
ใครวะโฮดิ้ง
ไม่แฮปปี้ดีลเลย
ของเด็กของเด็ก
ไอ้เหี้ยฟ้องใครคือโฮดิ้งวะอาร์เซนอลน่ะ
ล็อบโฮดิ้ง
เย็ดแม่
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อยากได้โอบาได้โฮดิ้งอี
ยกหัวดิฟ้อง
ยกไม่ได้
โอ้เลดเพศสังเวชช็อตไหมช็อตไหมไฟช็อตไหมหรือไม่ช็อต
<laughs> มึงโดนแย่งที่แล้วเรียบร้อย
กูเรียกตีนมาเลยละกัน
ไอ้เฮียบอส
มึงเล่นกันอยู่เนี่ย
เฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ
เออการสลิงเกอร์นะไม่เห็นพ่อมึงแล้ว ไม่จะเล่นกู
เนี่ยเรียกตีนให้มึงเองนะกูไปกูอยู่ตรงนี้กันมึงไม่รู้อะ
ไปละ มันไม่รู้กูเป็นใครแล้วตอนนี้มันก็ไม่รู้กูอยู่ไหน
ไปแล้ว
ชิบหาย
โหไม่ได้เล่นนานแล้วไอ้เหี้ยเล่นไป
ลาแห่ละล่ะ ไอ้บอสแตกไอ้บอสแตก ไอ้แบทตอดบอสแตก
เข้าป่ากูเข้าทุ่งมหาสารคามแล้ว ตอนนี้ไม่เห็นกูอยู่ไหนมัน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 ไม่รู้กูอยู่ไหนมันไม่รู้กูอยู่ไหนมันไม่เห็นกูอยู่ไหนมันไม่รู้กูอยู่ไหนด้วยมันไม่เห็นกูอยู่ไหนด้วยว้าตาย
มึงไม่เหนื่อยเลย
หมดพอดีหมดพอดี
ไอ้ควาย ว้า
โอ้ย
ชุดอย่างแดงอะน้อง
โคตรดำมันเอ้ยโคตรดังอะน้อง
เอาเดี๋ยวเอากูไม่ลงแล้วเอากูไม่ลง ชิบหายแล้ว งงดีควาย แต่ว่ากูเรียกโง่ ก่อนให้ก่อนละกันนัดแรกอะ
เอ้ยไปช่วยเว้ยแต่กูไปช่วยบอส
เอ้ามึงยิงอะไรของมึงเนี่ยเอ้า
เฮ้ยบัสสวัสดี
อยู่ไหนวะ
อยู่บันไดใต้ดิน
เอ้ยมาแน่แน่แน่ กูเปิดเพลงเล่นยังได้ตอนเนี้ย
ไอ้บอสอยู่ข้างบนเหรอ เฮียบอสอยู่ไหนวะ
ยิงดีน้อง กูโดนว่ะแตกว่ะ
นั่นน่ะ
กูแตกว้า
พี่ยิงแล้วน้องว่างั้นนะ
เฮ้ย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 จะบอก
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหฟันลงผมกิบ
พอพอมันลกลกตัวนี้ลกตัวนี้ลกจริงตัวนี้ลก
เฮ้ย
ไม่เห็นไม่เห็นไหลโผล่
เฮ้ยจะมาต่อเรื่องมันไม่ได้แดกกูหรอก
แต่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 
โอ้ตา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 
อ๋อแต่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 เปียวเปียวเปียว แต่แต่วุ่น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 เว้นวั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 น เปียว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 เดี๋ยว
ตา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 อ้า
อุ้ยสถานะลุกลี้ลุกลนสถานะลุกลี้ลุกลนตอนนี้ สถานะลุกลี้ลุกลนจริง I'm gone bitch ไปแล้วจ้า สมอหักสมอหัก สถานะผวาหวาดเกรงหวั่นกลัวตัวสั่น คิดดูดิมันไม่กล้าแม้แต่สบตากูอะ
อ้า มันรู้ฮิวกูเฉยเลย ฮิวต่อดิฮิวต่อไอ้ตัด
เพื่อนไปละรออะไรอะ อ้าน็อตไผ่มอนคืออะไรวะ ไปเครื่องกลางไอ้ของกลางทุ่งหมาสารคามดู
ตัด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 
ทุกคนต้องการตัวเรา ทางการต้องการตัวเราทางการต้องการตัวคืนทางการต้องการคืน ทางการต้องการคืนแล้ว
อะไรนะ
เฮ้ยมีกล่องเปิดอยู่มีกล่องเปิดอยู่ที่กูเปิดยอง กูขอของหน่อยละกันเด็กๆถึงแม้ว่าตอนนี้ใจจะสั่นกลัว
มึงพูดอะไร
แต่ตัวกูกระใจกูยังสู้ไงตัวยังสู้ ใช่ไหมฟ้องเพื่อนมึงไม่ตายสักทีวะมึงรอแบบทุบเอาเรียบร้อย
เออ
อย่าไปหาพูดเรื่องอะไรเงี้ย พ่อมาเห็น
เฮ้ยมันไม่หิววะ
โง่ สถานะไร้สมอง แม่งเลยแม่งเลย ทุบทุบทุบ ทุบทุบทุบ ด้วยปั่นไหมนี่
ปานปาน
เฮ้ยมีเครื่องอยู่ในนี้ด้วย พวกดูดิแม่งยิงแบบชูฉาดอะยิงแบบชูฉาดอะ
เออ ไม่ล้ำด้วย
มีนาทิมดิน เฮ้ยปล่อยแม่งโดนแขวนเถอะ โง่ แม่งกล้าเก็บสี่เหรอหรืออะไรวะ
มาเดินมาแล้ว
เอากูมากู
อ่ะ
เล่นกันกี่คน
โอ้ยตัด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 
ไอ้กูคัดตู้แล้วนะ มันไม่ตามกูไม่ตามกู แมงวันแมงวันแมงวัน
มันกลับไปหิ้วมันกลับไปหิ้ว
ไปดิครับ แต่
เคบอลวิ่งขึ้นบ้านเฉย ยังไงมันโดดลงมาแล้ว เคบอลแตก
ว้า เฮ้ยไม่เก็บสี่จริงว่ะไม่กล้าเก็บสี่ว่ะน้อง
เอ้ย
ตอนนี้ทุกคนเจ็บทุกคนเจ็บตัว
ตาดาตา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 
ตอนนี้ทุกคนเจ็บตัวแล้วตอนนี้ทุกคนเจ็บตัวหมดแล้ว
เอ้ยโอ้โห
เพื่อนกำลังวิ่งมาช่วยเพื่อนกำลังวิ่งมาช่วยคนปั่นคนปั่นคนช่วยคนวิ่งสู้กูแล้วคนปั่นคนวิ่งหนีกูรายงานสถานการณ์
โอ้ถบละกันละกันไปดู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 
เป็น เป็นเออสักคนนะ
คุณจิตดีคุณจิตดี
กูจิตดีตอนนี้กูจิตหลุดแล้ว ตอนนี้จิตหลุดแล้วตอนนี้กูจิตหลุดแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนวะไอ้สัส
ว้า
อ้าวทำไมต้องมาอย่ามาหิ้วกูอย่ามาหิ้วกู
ว้าแม่งเหมือนลู่ไอ้นรก กูจิตดี อ้ามึงจะหิ้วแตกทำมะเขืออะไรวะ พองเดินมาละแน่นอนพอชัวร์เลย มาละพองมาละ อะนะฮะนรก มาจ้าพองเดี๋ยวกูแบบ coming for you all แล้ว
มาชุบกล้วยมาชุบกล้วย
ไม่ชุบกล้วยไม่ชุบกล้วย แต่ ล้มไม่พัก รักไม่พบอะไรวะ
อะไรวะ
นั่นดิเฮ้ยมันมึงฟ้องยามึงบอกมันอยากหิวเสร็จอย่าเพิ่งหิวเสร็จกูขอขอขอแต้มหน่อย สวย ทำได้ดี
ปั่นไฟเหอะ
เออ แม่งเอ้ยมึงไปปั่นกับกูนี่นี่เครื่องในนี้ดีกว่า โรงหนังนี่โอ้ชิบหายเจ็บ
อุ้ย ไอ้เหี้ยนั่นเจ็บอีกแล้วไอ้สัตว์ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยตัดเอ้ย
<coughs> งั้นกูไปปั่นนะ
ไปบ้านเลย แต่กูเฮล
เฮ้ยมีไฟฉายปะนะคุณมีไฟฉายปะเอาไหม
กูมีไฟฉาย
อันนี้ติดผีติดสถานะช่างหมดละ ระเวงละเพื่อนมึงลุกได้ไงวะแต่ละคน ชิบหายแน่นอนเครื่องระเบิด
เมื่อไหร่มันจะแขวนวะไอ้เหี้ย
พองมาหากูแล้วพองมาหากูแล้ว พองมาหากูแล้ว
เมื่อไหร่มันจะแขวนวะเอาแล้วเหี้ยนี่ฮิวไม่เสร็จด้วยนะ
อ้าวสโมกแดดลาว คุณแพทมีโนมีจิต มาดีควาย
โอ้โห
แบบทับเถี่ยทับเถี่ยน้อง เอาพี่ไม่ลง
มันยังไม่จบเลยนะ
เฮ้ยแม่งทิ้งกูว่ะ ไม่ทิ้งอ่ะกูเล่น
กูไปจากเครื่องมึงเนี่ย
ชิบหาย ปาจ้าอะไรอะ
แตก
ว้า อย่าปั่นไปปั่นไปน้องปั่นไปน้องอ๋อมาช่วยมาช่วยกันแล้วมันไม่น่าอุ้มมั้ง เฮ้ยมันไปหามึงแล้ว
Wait a
หลังวะ
อ้าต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 า
หลังวะ
เอ้ยมันเดินไวจังวะ เอ้ยมันเดินไวจังวะ
ใช่เหรอของเหรอ
โอ้เปิดเหี้ยอะไรเนี่ย
อาลั่ม
Run bitch run
บอสเครื่องนั้นจะเสร็จแล้ว
มันกระทืบอะ
บอส
ไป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  โดนเหรอไม่โดน
ไม่โดน
โดนได้ไงอะเนาะ
เออ เออโดนได้ไงจะโดนได้ยังไง เฮ้ยใครเล่นไม้ไอ้เหี้ยแม่งไก่
บาแล้วตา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 
ตัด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 เฮ้ยมันไม่แขวนสักทีมันไม่แขวนวะมันมันไม่ยิงกูโดนมันตีกูโดน
จะโดนได้ไง มาแล้วพองมาแล้วพองมาแล้ว ฮิวเร็วไหมฟ้องกูฮิวเร็วไหม
ช้าไอ้ตัด
ฮิวเร็วไหม
ช้า
กูฮิวเร็วไหมเอ้า
ช้า
ไอ้กูถามฮิวเร็วไหม
เร็วเร็ว
โอเค <laughs> โคตรทุเรศอะ
โอ
โอ้ฟ้อง้กูต้องเปลี่ยนเครื่องไว้เครื่องนี้แม่งมันเอาแล้วนี่
นี่ไอ้เครื่องข้างบนบ้านนี่ไงปั่นไปยังวะ
เออว่ายังนี่ว่ะไปดิ แล้วปล่อยห่านแล้วลงหน้าตายซะโดนแขวนสักทีจะเป็นอะไรไปอะ
เออยังไม่มีใครโดนแขวนเลย ปล่อยแม่งนอนกันไปก่อน กูจะปั่นไฟ
เอ้ามันเคยตรงมั่งไหมเนี่ยไอ้เหี้ยมึงเปิดกันแต่ละที
เรียบร้อยน็อตไผ่มอน <laughs> ไอ้บ้า
เก้าเก้าไว้เก้าเก้าไว้เดี๋ยวมันมีของ
ดูเพื่อนแม่งคานอย่างไวอ่ะมีของเหรอ
ไม่อะ แอนิเมชันมันไวแต่มันช้า
ทำไมเก้าเก้าอะไรวะไม่ไม่สุดเลย
เดี๋ยวมันมีของ
ไม่ได้มีของอ่ะ
เออ ไป
ไป เฮ้ย เออพองอยู่เนี่ย มึงช่วยตัวไกลนะเดี๋ยวกูไปช่วยตัวไกล เรากูเรากูนะเรากูนะ เรากูนะ อะไรจ้า
โอ้ย
ล่มกูล่มล่ม อ้า
ว้า
มีของจริงมีของจริง เดี๋ยวมีของจริงกูมีกูมีลูกเองนะ
ว
กูรู้เองนะเพื่อน
กูมีโฮปนะเว้ย
เฮ้ยแม่งฮีไวจังวะฟอง
กูมีไอ้นี่ บล็อกเพื่อนแล้วมันได้แต้มอ่ะ
เฮ้ยแม่งเจอท่อว่ะ อะไรนะ
ที่บล็อกเพื่อนแล้วมันแบบเก็บ stack อ่ะ
อ๋อมันจะทำให้ฮิวเร็วขึ้นด้วยเหรอ
ใช่ฮิวคนนอนเร็วขึ้น
ทีนี้ก็สรรหาสรรบัฟมาเนาะ
เออ มันไม่ได้เป็น perk ที่ หาแต้มอย่างเดียวแล้ว มันเป็น perk ที่ฮิวเร็ว
แต่ว่ามันก็ฮิวได้แค่ ยืนขึ้นใช่ไหมล่ะ
ใช่
โทษทีแม่งอยู่ไหนวะ
ได้กี่เครื่องแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เตือนละ ต่อไปดูเพื่อนแม่งลม
มันลม
เอ้ย ยังไม่โดนเฉย
Cover me, I'm reloading.
ฉายฟองโดน
เดอะนูต
ฟองโดน
กูมีโฮปกูมีโฮป
โฮปเลด
โฮปฟูโฮปฟูดิโฮปเลทที่อะไรอ่ะ
โฮปเลด
อะไรอะไรเฮ้ย อะไรเฮ้ย
นี่น้องรออะไรล่ะครับ เฮ้ยมันมีฮิวไหมเอ้ยทำไมมันฮิวไม่ได้วะ What the fuck เฮ้ยมันฮิวไม่ได้จริง
เออได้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 
ไอ้
What's up, fuckers?
ควายโดนขาไอ้เหี้ย
โอ้ ยเหี้ย โอ้ย
ชิบหายแน่นอนชิบหายแน่นอน
ไอ้เหี้ยนั้นแหกตายแน่ๆเลย ไอ้บอสออกมาไอ้บอสออกมาปล่อยมันแหกตายปล่อยมันแหกตาย
เออ เราไปเถอะไปเลยไปเลยไปเลยทำแม่งอะ โอ้กูยังโดนอีกนะตัดขวาน
รอครับพ่อ ที่แล้วครับ
เฮ้ยเดี๋ยวกูลุกเองออกไปก็ได้
เอาแล้ว
เนี่ย
กูแม่งอุ้มกูอะเกินคาด
ไอ้เย็ดแม่
อ่าพ่ออยู่ไหนพ่อทำงานอยู่เหรอ พ่อครับ อ่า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 กินข้าวครับพักผ่อนครับ
กูไม่มี Borrowed Time นี่หว่า
แต่ทำไมกูติดบอลโลไทม์วะ
เออว่ากูมีนี่หว่า
ชิบหายแล้ว
ไอ้บอสออกเลยเพื่อนเพื่อนมาช่วยกูเพื่อนมาช่วยกู
มันกลับไปแล้วนะ แม่งอุ้มว่ะชิบหายแน่นอน ของกู ไม่ ฟ้อง พ่อไหม
บอสไว้ใจเปล่า
พ่อไหมเพื่อน
มึงต้องเอากูลงจากเสาแล้วมึงนอนแทน
โอเควัดใจเลยทางนั้นนะ
เออมาเลง มาเลงหัวกูเลยมาเลงหัวกูเลย
ฮะ
มันกะ headshot เลยนะ สวย
เอาเลยเอาเลยลงไปลงไปสวย มึงมีของนะมึงมีของนะ ให้มันให้มันสักทีก็ได้
หิวเลยละกัน
กูมีกูมีวิ่งกูวิ่งไปแล้วเอ้าชิบหาย เอาไป ไม่รู้เองนะ
อ่า โดนกูหมุนลงเลย
แล้วลงแล้วเฮ้ย เอากูมากูมากูมากูสวยสวยสวย
บอสไว้ใจเปล่า
พ่อมาเพื่อน
มึงต้องเอากูลงจากเสาแล้วมึงนอนแทน
เออเออลงไปลงไป สวย แต่
แต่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  แต่แต่
มาจานแต่
บอส กูแตกกูแตก
ชิบหาย
เอ้ยมึงมาเด้มึงมาเด้ มึงมาเด้มึงมาเด้ เอ้ย
ตายแล้วล่ะ
ไอ้บอลซ่า
ว้า ว้า
ไอ้บอลชูกล้วย
โฮลี่ชิต
ไอ้บอลชูกล้วย ไอ้บอลชูกล้วย
ไปฉายหมดแล้วชิบหาย
แล้วแล้วมึงแล้วโอ้ยแล้วมึงเล่นเล่นทำเหี้ยอะไรเรา
ไอ้ฟองตายว้า
ไม่
ตื้อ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 
ไอ้บอลไว้ใจกู
หายซะ เอาเฮ้ย
เฮ้ยมันวางเฮ้ยออกออกออกมันวางกูมันวางกูออกออก
อะไรวะ
มันเล็งหัวกูอีกแล้ววะ เอาไปเอาไป
ว้า ถีบแม่งไม่ไม่ปล่อยเลย สันขวานกูนี่กูตะถุนนี่ไม่มีน้ำใจนักกีฬาเนี่ยกูเอาไปเลยไปเอาไปเลยไป
โอ้ยเกือบสองขีดไอ้เหี้ยขนาดกูตายแล้วเนี่ย